ชีวิตก็เหมือนสายน้ำนะคะ ไหลไป และก็ไม่ไหลย้อนกลับ ชีวิตของมนุษย์ก็แสนสั้น การว่ายน้ำทวนกระแสเป็นสิ่งที่ยาก แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าการว่ายน้ำทวนกระแสก็แสดงว่าคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าว่ายตามกระแสก็แสดงว่าสิ่งนั้นเสียชีวิตไปแล้ว อยากเห็นแม่น้ำลำคลองทะเลทุกที่ในประเทศไทยสะอาด ไม่ทิ้งขยะ และทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม และก็ปลูกต้นไม้ เพื่อรุ่นลูกหลานเราจะมีแม่น้ำที่สะอาด มีทะเลที่สวยงาม ช่วงนี้น้ำสะอาดขึ้น ทรายสีขาวขึ้น เพราะว่าฝนตกชะล้างสิ่งสกปรกจากด้านบนนะคะ ด้านบน บางคนเลี้ยงปลาดุกแล้วปล่อยน้ำทิ้ง แต่เรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับสามัญสำนึกแต่ละคนนะคะ การอบรมเลี้ยงดูของครอบครัว สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี และขึ้นอยู่กับว่าบุคคลนั้นเป็นคนดีหรือเปล่า ปกติคนดีก็จะรักษาสิ่งแวดล้อม